โอเคแตก โอเคแตกแตก
แล้วผมจะอยู่
สองคน
ผมอยู่เฝ้าบ้านเดี๋ยวผมไม่มีเสียงไฟด้วย ผมจะต้องไปยิงตัวก็ยังดีแล้วก็
แต่ว่าพี่ต้องหักตามนะพี่
รถเต็มแล้วเนี่ย
รถเต็มแล้วบาร์วายไม่มีหรอก
ถ้าปาขนาดนี้ถ้ามันไม่ทำบ้าบาแต่แรกก็คงไม่ทำแล้วแหละ
ไม่มีบาร์วายครับ เน้นไหวไว้ก่อน
โดย คุณตายวันนั้นคุณตาย แต่โชว์สกิลนี้มันที่วางไอ้วัดทาวเวอร์ไม่แตกอ่ะ
ได้
อย่าไปวางชิดมากมันบั๊กบางทีอะวางให้มัน
เขาวาง
หนึ่งคันรถอะพี่บอกเลย
มันจะวางห่างๆกัน
ห่างหน่อย
ห่างนะครับเพลง
เห็นในคลิปพี่โจเห็นในคลิปที่มันเด่นล่าสุดเลย มันวางโคตรไก่อะ
หนึ่งประตูเล็กอะวางอะ
วางโคตรไก่
ถ้าวางชิดบางทีมันซับแล้วมัน
พี่โจเนี่ยขึ้นเลยแต่พี่เนี่ย
แถวนี้ไหม
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำบ้านอยู่ตรงไหนชัดๆแล้วเอาที่เราปลอดภัยอ่ะเราก็ไปหาบ้านแล้วก็วิ่งทอยของไป
เอาคึมๆอ่ะ
ขำตรงที่แบบพี่เกเขาทักนะเฮ้ยระวังโดนสะพานนะ
ที่สร้างเตียงแบกกันไปเองนะครับ
กู
นั่นในกระเป๋าเนี่ยอะไร
ทางหาที่สร้างเตียงสร้างเตียงไหน
โจรีบวางรีบไปถือซีโฟมาวางเลยจะ3 ทุ่มแล้ว
ทิศนี้แหละวางทิศนี้ก็ได้ ดูแผนที่ที่
ดูรูปที่ผมส่งไปพี่ดูรูปที่ผม
แปดใกล้น้ำ ตัวอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมถ่ายระเบิดให้ก่อนเลยเผื่อมี
ดูวัดก่อนดูวัดเดี๋ยวใครมีไกลดูวัดก่อน
โจวางได้วางเลยไม่ต้องรอ
วางได้วางเลย
เอาชิดกำแพงตรงนี้
ไม่ห่างประมาณนี้ห่างประมาณนึงอ่ะ
ห่างประมาณ
รถ
ประมาณประตูเล็กอ่ะ
ประมาณประตูเล็กอ่ะ
ตายมั้ยเนี่ย
อัดคลิป
วางเลยวาง
LC4 ลูกต่อไปเลยพี่โจวิ่งไปเลย
โจคนวางไปเอาซีโฟลูกต่อไป ไปเข้าเลยดันเลยดันเลย
โจมาหาลุงมาลุงถือมาใช้2ลูกใช่ไหมกำแพง4
ใช่
ที่พื้นโจ
อย่างดึง
ให้โจวางก่อนมันจะได้ไอ เคลียร์ระเบิดไปในตัว
ข้างในมาจาก4เป็นอะไรคุณโจ
มี4กับไอ้ลวดหนาม
4วางตรงเต็นท์อ่ะ4อ่ะ4ไปวางตรงเต็นท์ ตรงนั้นจะมีกระสอบทรายก็ทั้งทิศอ่ะต้องไปวางตรงเต็นท์
ไปฟังเสียงหน่อยนะผมไม่
เป็นตรงเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ตรงเต็นท์
อะไร
มันเป็น4แล้วเป็น3หรือเปล่าคุณ
เป็น3ในสุด3ริมในสุด
จะได้เอาระเบิดไปไง
ตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย
เลเอฟ
วางเลยวางเลยวางเลย
ตัววางพี่โจ
เฮ้ยผมโดนสไนจากไหนวะ
วางเลยวางเลย
ช่างมันวางเลย
วางแล้ววางแล้ว
ก่อนวางก่อน
โอ้โหซับหรือเปล่าวะเนี่ย ซับบ้าไหวหมดน่ะ
ซับก็วางซ้ำ
ผมโดนสไนนะ
โอเคแตกแตกป้อมแตกป้อมแตก
โจมาที่ลุงโจมาที่ลุงไม่ต้องสนใจ กี่ลูกใช้กี่ลูกคุณโจรายงาน
โอ้ตรงนี้ต้องอีกลูกว่ะ
เอาไปโจไป
เฮ้ยมันมีอยู่ข้างหลังมีอยู่ข้างหลังยิงผมละ
เอาเลย
ระวังนะโจระวัง
มันเปิดประตูมาอีกตัวนะตรงซอกแตกตรงซอกแตกอีกตัวนึง
วางเลยครับวางเลย
วางคาบินเลยเอาไปโจไปวาง
โจถ้าโจหักขาหักเราคิดว่าตัวเองไม่มีประโยชน์หักคอเกิดใหม่
พอตายเลย
ดูพี่นะครบนะ อ๋อวางที่สามมาลบ ลบ ต้องเอาไม้ลูกคาบิน
คาบินให้โจพี่โจเอาเลยครับผมไม่มีกระเป๋าแล้ว
เสียงอะไรวางซีโฟแล้วเหรอ
ซีโฟ
แล้ว
โอ้โหไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ยิน โอ้ยไม่มีปืน
หนึ่งตายตายกับผม
ถือปืนหาปืนจากศพหาปืนจากศพ
ศพผมมันตรงนั้น
หน้าบ้านอ่ะ
โอเคเจอแล้ว
ศพพี่ไปมีศพพี่
ถ้าปืนไม่พังนะเพื่อปืนพังนี่พก
ไม่พังไม่พังพี่ไม่พังไม่พัง
ไม่พังไม่พัง
มันอยู่ข้างใน
มี
อยู่ในคาบินอยู่ข้างในคาบินทุบเตียง
คาบินนะ เอาซีโฟมา
โอ้โหพี่ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ลุง
ไม่รู้พี่หนึ่ง ต้องวัน
ยิงระวังระวัง
หาธงอ่ะธงอ่ะโจธง ลุงก็ไม่รู้อ่ะ
สูงโคตรเยอะ
หรือไม่ได้ลุงจะกลับไป
จะยิงทนายมันใช่ไหม
พี่
เฮ้ยติด มันธนูระเบิดมันธนูระเบิด
ไอ้ลูกระเบิด
อ๋อลูก
ธนูระเบิด
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกยิงมาข้างนอกยิงมา ข้างนอกข้างนอก
อย่าขึ้นที่สูงครับอย่าขึ้น
มันยิงจากข้างนอกเข้ามา
ยิงจากนอกเข้ามา
นี่ไง นี่ไงมันยิงผมอยู่เนี่ย
เหลือกี่คนแล้วนะ วางแล้วครับวางแล้ว
โอเค
กำลังจะวางอ้ามหน่อย
อ้าม ชิบหายแล้ว ระเบิดแล้วแตกแตกแตกครับพี่แตกครับพี่แตก
จบที่เหลือจะยิงจะ
เคลียร์คนเลย
เหลือยิงเลยเอาเลยเล่นให้มัน
เคลียร์คนเลย
เดี๋ยวผมพี่
มันอยู่บนหัวหรือเปล่า
พี่ว่าอยู่ข้างในเหรอปาน
อยู่บนหัว
มันอยู่บนหัว
บนนู่นป่ะบนนู่นป่ะ บนกำแพงโลกอ่ะ ส่องดิ
ดองที่บนกำแพงโลก
โอ้ผมอยู่มุมไหนก็โดนยิงหมดเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วนอนอยู่บนกำแพงเห็นเปล่า
ยิง เห็นแล้วก็ยิง
ไม่มีปืน
กำแพงชั้นไหน
กำแพงโลกกำแพงโลกกำแพงโลก
บนสุดใช่ไหม
ตายตายตายโยฮันตายตาย
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
มีเตียงแน่เลย
ผมตายเมื่อกี้ไงโดนยิงอ่ะโดนมันยิง
ตกแล้วตกแล้ว
ไม่ได้เอาปืนจากของ
มันจะเกิดตรงนู้นมันจะเกิดตรงนู้นอีก
มันเกิดข้างบนแน่นอน
ใช่
นี่ก็ไม่ได้ล็อกไว้
มีตัวเดียว
แล้วมันบอกว่าอยากยิงบ้านหิมะไอ้นี่โยฮันเนี่ยเมื่อกลางวัน
มาขายได้เลยของ
อ่ะ ใครยิงผมใครยิงผม
ไอ้นั่นนี่แน่เลย
ข้างบนข้างบน ยิงให้หน่อยเคลียร์หน่อย
กำแพง
ไม่เห็น
โล่ง
ไม่เห็นเลยไม่เห็นมีใครอยู่ข้างบนเลย
ครับไม่เห็น
อ๋อข้างนอกอะดิ
ไม่ได้เก็บปืนเลยข้างบนอ่ะ มีหลายมุม
เคลียร์ไอ้นี่หมดแล้วเนาะ เคลียร์เตียงหมดแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาของขายแล้วก็มาขายเลย
เตียงข้างล่างอ่ะ
เพื่อนช่วยกันนะครับต้องไปแล้ว
ห้องลับมันยังไม่แตกเลย
เอามาระเบิดสิ ไม่แตกก็ระเบิดให้แตกไป
ไม่มันเป็นกำแพงหนึ่งอ่ะกำแพงหนึ่งกับนักศึกษามาพี่
ระเบิดไปเถอะพี่โจ๊
ก็ระเบิดไปเลย
ใช้ไปเลยเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้อีก
ไม่ใช่ของมันจะแตกหมดนะดิถ้าเราระเบิดอ่ะเข้าใจไหม
ก็ไข่แค่นั้นแหละ
ลุงอยู่ไหนนะผมจะเอาอันนี้ให้ลุง ในวิชั่น
เพื่อนมันที่
ลุงใส่อยู่ลุงใส่อยู่ไม่เป็นไร
ระวังเพื่อนมันที่นี่เข้ามานะครับ
ลุงเอาซองฮานูมาทิ้งอยู่เนี่ย
มันตายยังโจ
เฮ้ยข้างนอกข้างนอก เสียงมันได้กำแพงเลย
แตกแล้วใช่ไหมโจ
มาเสริมหน่อยมันเข้ามาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เสียงสไนด์ด้วยนะ
เออเสียงข้างในอยู่ตรงไหนวะ
เสียงข้างในอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ แบบยิงอะไรวะ
โจโกมาตรงนั้น
เสียงข้างในเหมือนอยู่ข้างบนอีกอะ
ใช่ปะ
เหมือนอยู่ข้างบนน่ะเนี่ยมันยิงแต่ระยะนี้คือข้างบนนะ
ระวังด้วยนะครับมันชอบขึ้นกำแพงไม่รู้เป็นหาอะไรของมันนะ
มันมีเตียงข้างบนไง
มันเล่นอะไรของมัน
พี่หนึ่งพี่แปะปืนเอาไว้พี่
ฮะ
ไหนครับ
เลย
ตอนนี้อยู่ไหนผม
เลยทุบเพียวเลยพี่
ไม่พี่อยู่ริมกำแพงเนี่ยเลยแม่น้ำอ่ะ เลยแม่น้ำมานิดเดียวอ่ะ
ถึงบ้านแม่มดหรือยัง
ยังไม่ถึงด้วย
เอามาถึงบ้านแม่มดก่อนสิพี่ผมอยู่บ้านแม่มด
เอาเจอแล้ว ข้างบนข้างบนสุดเลย ข้างบนสุดเลยข้างบนสุดเออดูไลฟ์พี่ข้างบนสุดเลย
โอ้แต่
บนสุดชุดส้มมีเตียง
บนกำแพงเหรอ
ใช่บนกำแพงมันเจ็บมันเจ็บ
เอาอีกแล้วเหร
บนกำแพงนู่นเลย
วะ
มันมีเตียงแน่นอน
เดี๋ยวเอา
อย่างนี้มันก็เดิน
อัดคลิปไปด้วยครับอัดคลิปไปด้วยมาเล่น
อย่างนี้มันก็เดินทั้งกำแพงเลยดีกว่า
ที่อยู่ ตรงกลางบูชายันที่มีบ่อเลือดอ่ะ
เขาอยู่ไหนแล้วเราวิ่ง
ผมเจอพี่แล้วพี่วิ่งขึ้นมาข้างบน
สลึก
ข้างบน
โยฮันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ้ยครับอ้อมขวา
ตายยังพี่โจ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเค
ใครมีแม็ก M16 มั้ง
ฟุกมายังเนี่ย
พี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่พี่วิ่งมาตรงผมนี่ เนี่ยผมลงมาข้างล่างนะ
ทำไมพี่
ปืนมันเยอะตรงนี้ต้องเก็บไหนก่อน
พี่เก็บหนักอ่ะ
เก็บใส่ลังไป เก็บใส่ลังไว้หนึ่งมีแม็ก M16 ไหมถอดให้พี่หน่อย
มันเจ๋งไงพี่
พันแผลพี่หน่อย
อ๋อ
พี่โจ มีเดี๋ยวมีกระสุนหรือเปล่า
ถอดเลย
มี
รับตี้นะ รับตีหรือยัง
รับแล้ว
ป่า
กล่องไหนว่างไหมกล่องไหนไม่ล็อกบ้างกล่องนี้ไม่ล็อก
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ทำไมกระสุน
ของอยู่ตรงไหนเนี่ย
คุณตายใช้ปืนอะไร
มาที่ผมจะยก
ปีนขึ้นนะปีน
มีเหตุ ตอนนี้
เข้าไม่ได้
พี่โจอย่าเพิ่งพันอย่าเพิ่งพัน
มันน่าจะอยู่
ขยับนะพี่
นี่ไงตรงนี้ก็เปิดได้ไม่ใช่เนี่ย
ยิงไม่โดน
หักทัน
โดดทำไม
เอเซนทัล
ป่ะ
ลุงยิงตายแล้วใช่ไหม
ให้ตายมันหักหัว
ดูมุมไว้นะมันต้องมีจุดเกิดตรงกำแพงแน่นอนหนึ่งดูรถล็อกไหมเอามาคันนึงแล้วใส่กล่อง
ล็อกนี่มีกล่องแล้วกล่องบดตั้งว่ากล่อง
ใส่กล่องไป
อีกธงหนึ่งธงปืนนะพี่อีกธงนึง
กระสุนก็เอาของที่เราใช้ AK16 อันอื่นทิ้งไม่ต้องเอาไปเยอะ
โอ้ยรถหนามบ้า
โอเคไหม
ได้
หน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
ตรงต้นไม้ต้นไม้ทิศ S ทิศ S ตรงๆเลยต้นไม้ทิศ S ตรงๆเลย
เตียงเราทำลายครับเตียงเราทำลาย
อ้าวเจอแล้วงั้นนะ
เฮ้ยมันวิ่งอยู่ข้างนอกโยฮัน
มันอาจจะได้กล่องซีโฟเราไปนะถ้าเตียงทำลายอ่ะ ล็อกก่อนเด้อ
หิวหิวฮีหิวฮี
มันเอาปืนเรามายิงอะดิ
เข้ามาแล้วพี่โย
กลับไปที่เตียงที่หีบคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมเกิดที่หีบเลย
ตายตรงนี้
สวยครับสวย
เฮ้ยมันชุดเต็มวะเนี่ย
ชุดเต็มชุดเต็มอาจจะบ้านอื่น
เพราะว่าบ้านอื่นนะเนี่ย ไอ้ดัมมี่เนี่ยมาที่คิวรี่สุดด้วย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอาหีบไปขึ้นรถได้ปะ
เตียงโดนทำลายจริงด้วยเตียงโดนทำลายหมดเลยว่ะ
สร้างกันตรงไหนครับสร้างเตียงกันตรงไหน
ตรงริมกำแพงครับโดนทำลายไปหมดเลยครับ
โยฮันแบบไม่ได้ เป็นไงพี่ระวังรถ
เอาไงให้ผมเอาหีบขึ้นรถไป
อุ้ยมาอยู่ใน watchtower
หีบขึ้นรถแล้วย้ายจุด
ได้แล้ว
อุ้ย ธนูอีกแล้ว
เซิร์ฟดึงมอบ
เอาตายทั้งคู่เลย
โอ้บนหลังคาเอ้ยไม่ใช่บนกำแพงโลก
อีกแล้ว
แอบ
ไม่อะ
อยู่ตรงนี้
เอาไงให้ผมย้ายจุดไหมกล่องกับหีบหรือรถเนี่ย
ย้าย
ย้ายต้องย้ายครับต้องย้าย
เฮ้ยรถใครวะรถเราเหรอวะเฮ้ยมันขับรถกลับไปมันขับรถกลับไป
โอเคกลับไปมาบ้านใช่ไหม
รถดำใช่ใช่
โอเค
ไปที่บ้านก่อนแล้วกัน
อุ้ยยังไงสภาพ
ขับรถกลับไปที่บ้านนะดักยิงมันเลย
โอเคฟุกตัดเสร็จแล้วฟุกก็รีบไปเลยหาจุดดักยิงให้มันเข้ามาในบ้านก่อนค่อยยิงนะโอเคไหม
แบบปิดนะปิดอย่าหาพื้นอย่าให้มันได้พื้นที่เล่นอ่ะ
พี่พงศ์อ๋อพี่พงศ์มาที่บ้านแล้ว ดึงเมื่อกี้เซิร์ฟมันค้างไปแป๊บนึง
มาก
มาละ
นี่ปกติไม่ถึงขนาดนี้ได้เลยนี่
ผมได้ยินเสียงรถอ่ะ
เออแปลกมาก
ลุงไม่หลุดอ่ะ
สุดๆไปเลย
หลุดสิเข้าแล้ว
ผมหลุดไปแล้วนะรอบนึง
ดักไว้ฟุกอยู่ตำแหน่งให้ดีๆนะมันน่าจะเข้ามาทางช่องแตกนี่แหละถ้ามันจะมานะ
มันน่าจะมาไขตู้แล้วว่ามันเอามาเอาของที่เหลือเอ้า
หลุดอีกแล้ว
ว้า
โอ้ดึงโอ้
ผมไม่หลุดแต่ผมว้าวเมื่อกี้ว้าวมาก
ดึงจัดเลย
โดนยิงเซิร์ฟซะแล้ว
เอ๊ะหรือมันจอดรถไว้แถวนี้ว่ารถมันสตาร์ทอยู่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ฉันยังเข้าไม่ได้
ระยะนี้คือกี่เมตร200
อย่าพึ่งนะคุณตำรวจ
ตายรถตายไอ้คนขับรถตาย
ผมไปหาเสื้อผ้าข้างในใส่ก่อนได้ไหมเนี่ย มีเสื้อผ้าเหลือไหมลุง
เยอะแยะ
แย่ไป
ไข่อยู่
รถมันอยู่อะ เฉย
ฮะ
รถมันยางแตกอยู่ตรงนี้พี่กระสุนหมด
ไปดิไปดิไปดิไม่เอาดีกว่า
ทิศใต้เหรอ
ทิศใต้ตรงรถเราเลยตรงรถเราเลยมันขับผ่านมาตรงรถเราเลย
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
มันตายตัวนึงมันตายตัวนึง
ปลาที่หนึ่ง เปี้ยเลย
คือ
เมื่อกี้ยิงมาป่ะ
รถมันอยู่นี่รถมันอยู่นี่
ไหนป่ะ
วิ่งขึ้นมาวิ่งตามถนนมาเรื่อย
ๆอ๋อเห็นแค่โพสอ่ะ
แล้วเวลาไข ดูซิมีอะไรบ้าง
สามแยกขาวเหลืองไหมครับแถวๆนั้นไหม
วิ่งตามถนนมาเรื่อยครับ
อย่ายิงกันก็พอ
ตามถนนเหลืองมา
ใส่เสื้อปีเตอร์แพน
ไปวิ่งตามถนนขาวอะขึ้นมาเรื่อย
ๆมาเดี๋ยวผมนั่งขายละ แป๊บเดียว
อุ้ยอุ้ย
หมวกสีแดง
มีคนเหรอพี่โจ
ตรงนี้มันยิงพี่แล้ว
เวียดูน้ำหนักตู้
เร็ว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 วิ่งตามถนนมา
นี่เวีย ตู้เนี้ยที่ลุงอยู่เนี่ย98 กิโล ไม่รู้ตู้ไหนอ่ะ
20 กว่าอันนี้200
ใครมาบ้างใครมาบ้าง
300ไม่น่าจะเป็นของดี
พี่โจยังไม่ตายใช่ไหมเยอะ
ยัง
น้ำหนักประมาณ100ต้นๆ100กลางๆอาจจะเป็นอาวุธได้
พี่เจ็บขาละโดนยิงขา มันยิงใหญ่โอ้ตายแล้วยิงพี่ตายแล้ว
SW
พี่บ้านผมโดดลงได้ใช่ไหมโดดใกล้บ้าน
โดดได้
เจ้ารถไปบอก
รถมันต้องไขนะ
ไอ้จนจะครบทุกอย่างเลยยังหนาวอยู่เลย
จริงๆมันหนาวแบบสุดๆอ่ะ
เอาดึงให้จางดึงให้จางดึงให้จาง
ดึงออกแบบ
กูตกตายมั้งเนี่ย
ตายครับนอกแมปแน่นอนถ้าใกล้บ้าน
แต่ไม่มีคนที่รถนะ
มัน
ก็
อยู่นอกรถ
ยิงตายไป
มันอยู่นอกรถไม่มันตายตัวเดียวเหลืออีกตัวนึง อยู่ข้างๆรถอยู่ข้างๆรถ เรา อยู่ข้างๆ
ปลายอยู่ไหนปลายลงไปยัง
เอ๊ะ
ลงมาแล้ว
หรือว่ากระบะเราหรือเปล่า
กระบะเราสีเขียว
มันจะเขียวนะ
อ้าวเขียวแล้วกระบะเรา
กระบะเราคุณภูมิก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในตี้ตอนนี้
ผมอยู่ใกล้รถพี่พงษ์เดี๋ยวผมรับเข้าตี้มา
ใช่ใช่ใช่กระบะเรายางแตกรถมันต้องเลยไปอีก
เขียวเขียวลายทหาร
โหกดโปรโมทโจไม่ยังช้าเลย
ไอ้พี่พงษ์หันหลังมาวิ่งมาที่ผมเนี่ยเห็นผมเนี่ย
หงุดหงิดเองลุงแบบเล่นแล้วเซิร์ฟเป็น
ใช่ถ้าเกิดเซิร์ฟดึงมัน
โจอยู่ตรงเสาไหนอะ
เนี่ยผมจะถึงพี่แล้วเนี่ย พี่เห็นผมยังเนี่ยหันขวามาขวามือซ้ายมือขวามือ
พี่หรือพี่พงษ์หรือตัวที่พี่โจยิงตาย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไปเกินมันเข้าตี้
ตัวที่พี่ยิงตายนี่มันนอนอยู่กลางถนนโอ้โหมึงไม่ได้เอา Barrett กูไปสัตว์ ขอบใจ
เช็คกระสุนก่อนอย่างแรกคุณโจเชื่อผม ทิ้งลงพื้นเลย
เกงขายาวมี
ไปทางนี้ใช่ไหมไป
ใช่ W เลยอะ S S W W S W นะ
อาเข้าเลยเลย
ยังหนาวอยู่ ต้องทำยังไง
มีอยู่
หนาวปีสอง
ใส่ดิเออ
เรา
ตามถนน
จะไปไหนต่อเราไปเอารถใช่ไหม
รถมันต้องซ่อมอ่ะรถมันแตกอ่ะรถมันต้องซ่อม
หารถมันหารถมัน
ใส่โม่งใส่อะไรให้หมด น่าช่วยได้
ไอ้แบบไม่เหลือที่แล้วอะลุง
ไปคุณโจ้ไปผมวิ่งได้ละ
หากางเกงก่อนนำไปเลยครับ
เท่าที่วิ่งได้
ตามถนนเลยที่เรา ผมของเกงสักตัวก่อน
เออมันเหวี่ยงขนาดนี้
หยุดหยุดโอ้โหหยุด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 มึงอย่าวิ่ง กลัวลูก
อะไรอย่าวิ่ง
เซิร์ฟไหม
อะไรนะคุณโจ้
เซิร์ฟมันดึงผมจะเข้ารถหนาม
อันนี้ล็อกออกโอ้โห Barrett ปืนโอ้โหเป็น10 C4 อีกโอ้โห
อย่าเพิ่ง
ตู้นี้เต็มเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฟังลุงเวียฟังลุง
233
เวียมาไขรถ
ไขรถ
ไขรถเรา
ไขรถคัน
คุณโจ้คุณโจ้
ได้ตู้ที่ผมขายนะตู้ที่ผมขายเร็วๆเดี๋ยวผมขายรถกันเอารถคันไหนเอารถคันไหน
คันไหนก็ได้
ที่เปอร์เซ็นต์เยอะ
กระบะน้ำเงินกระบะน้ำเงิน 92%
เออ
มันไม่ไขไงพวกนี้มันจะมาตลบหลังเราเหรอ
เอาหีบเปล่ามาใส่แล้วฟุกใส่หีบเปล่า
แป๊บนึงผม
ข้าไปหน่อยพี่โจ
ข้างๆใส่หีบเปล่า
อ้าวแล้วสองคนนั้นวิ่งไปทางไหนกันวะเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้มาตามทางเหรอ
ไม่ได้วิ่งตามทางครับพี่แต่พี่เจอรถแล้ว
ยังครับยัง
รถคันนั้นมันได้เข้ามาไหม มันเอาของไปเก็บแล้วมันจะกลับเข้ามา ถ้ามันไม่เข้ามาก็ถอยเลยมาเอาตรงนี้ครับ มาคอยคบอยู่รอบนอกแหละถ้ามันเข้ามา
แต่รถเราต้องมีคนครบนะเพราะเรามี C4 4 ลูกในรถ
เอาที่ซ่อมยางไปซ่อมก่อนครับแล้วขับ
ที่ซ่อมยางอยู่ไหนอ่ะ ใครอยู่ที่รถก็ครบรถไปก่อนไม่ต้องขยับมา
ใครเทค
เวียเคลียร์หมดตู้แล้วตู้นั้น
ตรงมันอยู่ในตีกำแพงเนี่ย
ตู้ขวามือ
ไม่ได้เทค
ได้ซ่อมยาง
เท่านี้แค่นี้เราก็คุ้มแล้วครับกลับบ้านได้เลยจริงๆดูของในหีบแล้ว
C4 กี่ลูกลง
ไม่รู้แต่คือ
ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง
สิ่งที่เราต้องเอากลับให้ได้คือหีบนี้กับกระเป๋า C4 สำคัญที่สุด
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหนเนี่ยพี่
รถตรงที่จอดที่เดิม
เนี่ย
ตามผมมารถอยู่นี่ตรงอยู่นี่
เปลี่ยนลุงไขดิลุงไขหน่อย
หนาวมันหนาว
ลุงไขหน่อยเดี๋ยวไม่
ต้องเข้าใจหนาว
สุขภาพไม่ดีแล้ว
ออกแล้ว
โอเค
อะไรวะ
ไม่เมื่อกี้ภาพมันเบลอไงผมก็เลยไม่ไข
ตกใจเลย
ไอ้กล่องเกือบเต็มพอดีลงยกใส่เลย
โอเคไปลากมาเลยครับ
เอาหลบพี่จะเอารถ
มานี่โจมานี่โจอยู่ไหนพี่ให้ของขวัญมาพี่เจอพี่ search มาเมื่อกี้
มีกุญแจไหมมีแผ่นล็อก
เอากี่ลูกโจระเบิด
มีแผ่นล็อกไหม
สองลูก
มีตู้
ไม่ได้หาพี่
จากตรงนี้ของเราไปที่รถมันกี่เมตรได้พี่
เฮ้ยเซิร์ฟดึง
ใส่แล้วใส่แล้วใส่
เฮ้ยดึงอีกแล้ว เฮ้ยกล่องเหล็กนี่ยังไม่ได้ขายนะ
ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ
กล่องเหล็กไม่ได้ขายทอยมาทอยมา ทุกไปทอยมาทุกไปทอยกล่องเหล็กมา
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เวียไขไปเลยลุงทอยเอง
มีไขควงให้อีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วว่ากลับ เราได้คุ้มแล้วไม่มีแล้วกลับ
ต้องไปเฉียดตรงที่พี่โจตายนะ
สองอันอ่ะ
ไปเลยก็ได้กลับเลยก็ได้ครับ
กลับไปเลยเหรอ
ในรถเรามีที่ขายอยู่เยอะ
เอามาดิ
อะไรแล้ว
งั้นเอามาเอามาครับไปเลยไปเลย